อีกไม่ช้าทุกๆ ปัญหาจะผ่านพ้น
ในครั้งนี้ โดยผู้ที่สั่งจองให้มารับพระเจ้าทันใจรุ่นเจ้าสัวทันใจ ได้ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไป หลังจากนั้นเหล่าพุทธศาสนิกชนสามารถบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของวัดพระธาตุดอยคำ ก็ขอเชิญสั่งจองและบูชาได้ เพราะตอนนี้เหลือจำนวนน้อยแล้ว นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำก็ยังได้สร้างปฏิทินปีใหม่ เพื่อให้ญาติโยมได้นำไปอ่านดูวันที่ อ่านดูวันเดือนที่
สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เห็นไปแล้ว ก็ขอกราบเรียนได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่